สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับในคลิปนี้ผมก็มีไอเดียดีๆนะครับที่จะนำบานพับประตูหน้าต่างแบบนี้นะครับนำมาดัดแปลงนำมา DIY นะครับให้ใช้ประโยชน์นอกเหนือจากการแค่ที่จะนำมาติดเป็นบานพับประตูหน้าต่างตามปกตินะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก่อนอื่นผมก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมจะใช้ใบมีดคัตเตอร์นะครับแผ่นใหญ่เนี่ย1ใบด้วยกันนะครับผม อุปกรณ์ต่อไปนะครับเราก็จะมีน็อตเบอร์ M6 นะครับเป็นเกียร์มิลนะครับยาว1เซนนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วก็จะมีแหวนรองน็อตนะครับ1อันด้วยกันนะครับผมเมื่อได้มาแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะนำแหวนรองน็อตเนี่ยนะครับมาใส่ด้านในแบบนี้ แล้วก็จะนำใบมีดคัตเตอร์นะครับผมเราเอาด้านคมนะครับเข้าด้านในนะครับเราก็ใส่ให้ตรงรู ของบานพับนะครับผมแล้วเราก็เอาตัวน็อตเนี่ยนะครับขันเข้าไปเลยมันจะขันได้พอดีนะครับผม โอเคได้แล้วครับต่อไปเราก็ใช้น็อตตัวเมียนะครับนำมา ขันล็อกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใช้ประแจนะครับผมล็อกให้แน่นพอสมควรนะครับผมเราจะไม่ล็อกแน่นมากนะครับ ให้พอตึงๆมือพอ นะครับให้มันสามารถขยับใบมีดได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมและอุปกรณ์ตัวนี้เราจะใช้งานอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับผม อุปกรณ์ตัวนี้คือที่ปอกสายไฟนะครับผม เราง้างใบมีดออกนะครับมันจะมีรูใส่ตรงนี้นะครับเราก็เอาสายไฟนะครับทั้งสายแข็งและสายอ่อนเนี่ยใส่เข้าไปนะครับนี่เป็นสายแข็ง เรากดใบมีดนิดหน่อยแล้วก็ หมุน ตัวสายไฟนะครับแล้วก็ดึงออกนี่ก็จะเป็นที่ปอกสายไฟนะครับ ต่อไปก็ปอกสายไฟแบบสายอ่อนนะครับผมการปอกก็ทำแบบเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นไอเดียข้อแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูไอเดียข้อที่2กันครับ ตัวอุปกรณ์นะครับเราก็ยังใช้แบบข้อแรกนะครับผม ทีนี้เราก็เอาใบมีดนะครับผมโดยการใช้แหวนรอง ไว้ก่อนแล้วก็เอาใบมีดนะครับมาวางด้านริมของรูอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ใช้น็อตนะครับขันเข้ามาแบบเดิม แล้วเราก็ล็อกบานพับนะครับผมเข้ามาหนีบใบมีดอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาน็อตตัวเมียนะครับเข้ามาขันล็อกแล้วก็ใช้ประแจขันให้แน่นเลยนะครับคราวนี้ขันให้แน่นมากๆเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้บานพับนะครับผมมาทำเป็นด้ามมีดคัตเตอร์นั่นเองนะครับเอาไว้กรีดกระดาษหรือว่าใช้ ทำประโยชน์ต่างๆนะครับผม แต่ว่าแบบนี้นะครับใบมีดมันก็จะยาวหน่อยนะครับถ้าใครต้องการให้ใบมีดมันสั้นลงก็เลื่อนที่ล็อกนะครับมาที่รูตรงกลางนี้นะครับผมนี่ก็เป็นไอเดียในข้อที่2นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อที่3กันครับ สำหรับอุปกรณ์ข้อนี้นะครับผมเรานอกเหนือจากการใช้บานพับแล้วก็ใบมีดคัตเตอร์เราก็จะเพิ่มตัวน็อต M6 นะครับผมนำมาเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็แหวนเราไม่ต้องใช้นะครับผมเมื่อได้มาแล้วก็เอา ตัวน็อตนะครับเอามาใส่ที่รูด้านนอกนะครับทั้ง2ตัวเลยของบานพับนะครับผมใส่แบบนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ใบมีดคัตเตอร์นะครับผมเอาด้านคมออกด้านนอกนะครับแล้วก็สวมแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น็อตตัวเมียนะครับผม ล็อกให้แน่นแล้วก็ใช้ ประแจเนี่ยขันล็อกให้แน่น ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้บานพับมาทำไอเดียแบบนี้นะครับผมคือใช้งานอย่างไร แบบนี้ครับผม เราใช้ในการขูดลอกสติกเกอร์นะครับผมที่ติดในภาชนะต่างๆนะครับผมที่เอาออกยาก นะครับหรือว่าออกเฉพาะกระดาษแล้วมันก็มีกาวเหลืออยู่นะครับไว้เป็นที่ลอกนะครับผมที่ลอกกาวของสติกเกอร์ที่ติดในวัสดุต่างๆได้นะครับเอามาทำแบบนี้เลย นี่ก็เป็น3ประโยชน์นะครับ3ไอเดียที่เราจะใช้บานพับประตูนะครับมาทำงานต่างๆนอกเหนือจากการที่จะนำมาติดเฉพาะบานประตูบานหน้าต่างอย่างเดียวนะครับก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดนะครับในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ